สะนะโม ตัสสะภะคะวะโต สิรินะโภคสัมปทา สิรินะนิพพุ สัมมา สัมพุทธัสสะ
ผมนายมนตรีทักษิณบุรีเป็นผู้บังคับกองผสมได้นำ
แดนทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนร่วมใจกันที่จะช่วยป้องกันภัยอันตรายและรักษาความสงบในท้องถิ่นของ
ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสุพรรณบุรี ที่เคารพยิ่ง
เทิดทูน และรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพเจ้า จะรักษาไว้
ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ ครับชุดต่อไปเด็กชายอาทิตย์วราสุขภพเด็กหญิงสุวพัฒน์แก้วเขียวเด็กชายพงษ์ตะวันผู้ระหงนางสาว